โอ
นะครับนี่
้ไฟหมาก
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะครับ
โอ้สลับกันมันเถอะ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดัมซิ่งปูนด่วนครับ อันนี้มาดู hino victor ครับเอ้า
สวัสดีครับ
มั่งไหนครับนี่
เอาก็ไปลองกันกันอยู่เลย
มั่งไหนครับเอ้า มั่งไหนครับนี่
เบอร์หรือเปล่าเนี่ยเติมนะช่วงนี้ต้องเติม
จะไป ไหนครับนี่
เดี๋ยวผมเอาขยะไปทิ้งก่อนนะ
เอาขยะไปทิ้งครับเสี่ยนุครับ
โอ้ยยางมันถูกไหมยาง
โอ้ว่าจะมาแอบถ่ายคนเดียวนี่
ให้ตั้งลำยังไงนะครับ
ไม่ได้เลย ผมว่าจะมาแอบถ่ายคนเดียว ไอเสียมาทำอะไรครับเสียมาทำอะไรครับที่นี่
ตั้งลำยังไงครับ โอ้ผมว่าจะเอาไปล่องนะครับเสียไปล่องไปล่องนะครับ
ฮะจะไปไหนนะครับ ไปใส่อะไรครับนี่
แป้งครับสิแป้ง
ใส่แป้งที่ไหนครับ
ที่ลงแป้งไหมครับ
ลงแป้งอ๋อโอ
ลงแป้งอะไรนะครั้บ
อันนี้เป็น10 ล้อใช่ไหมครับกระบะพื้นเรียบนะนี่
โอ้22 ล้อครับ
22 ล้อนะครับ
ต่างลำมาเนี่ยครับเสีย
เอาลองเช็ครถครับนี่ครับเสี่ยนุเขาเช็ครถก่อนจะไปล่องนะครับ
ดื้อดื้อ
โอ
โท้ไปนะครับ
344นะครับเนี่ยโอ้โชว์ไฟครับ โอ้ เอาทำไมไม่ถอยออกมานิดนึงครับ
ถอยออกมาตรงนู้นไหมครับ
ถอยมาถอยมา
ไปมานิดนึงใช่ไหม
ถอยมาถอยมา เสี่ยเขาจะไปล่องนะครับ เดี๋ยวแกก็จะถ่ายคลิปลงเรื่อยๆนะครับเวลาไอตอนแกไปล่องเดี๋ยวรอชมเลยครับ ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับอันนี้ผม เกริ่นไว้ก่อนนะครับคู่สกุลดัมซิ่งปูนด่วนนะครับเกริ่นไว้ก่อนครับ นี่นะครับคันนี้ครับ เจอทักเลยนะครับเจอนี่ เจอร้านคาราโอเกะก็ทักเลยนะครับนี่
ขาวจั่วเลยนะครับขาวจั่วเลยนะครับโอ้มีแต่เกี้ยวขาวเลยนะครับ เสียไฟ
อันนี้ทำไมถึงได้ไปครับนี่เอาพูดให้ฟังครับ
อ๋อพอดีรถวิ่งไม่ทันนะครับผมก็ต้องได้ไปครับ
คือคนขับลาใช่ไหมครับลากลับบ้าน
ครับใช่ครับ ทำงานกลับบ้าน
ก็เลย งานก็มีเยอะหน่อย
ครับ
ก็เลยเอารถไปวิ่ง
ครับ
ดีกว่าจอดเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อันนี้อะไรครับนี่แตนครับนี่
โอ้อย่าไปส่องดูนะครับ โอ้ แต่นะครับแต่ด่วนโมนะครับโม
โม่บ่นี่
ดีไฟโมครับโม ดังลั่นนะครับผมก็ได้นะครับเครื่องนี้
แห้งอยู่อ่ะ
โอ้ดังแห้ง
โอ้สู่ของเสียโอเสียดีโอว่าอะไรวะ
เสียบ แตกนะครับเสียบแตกนะครับ
เสียดีโอของแท้ดิ
ดังแห้งเนาะ
ดังแห้งดีของหมอสามปากคนเนาะ
หกปากไหม
สามโตนดอกแก เอาเดินเดินรอบๆก่อนครับ ก่อนจะไปร่องนี่เขาต้องทำอะไรบ้างครับก่อนออกจากบ้านก็คือดูยางไหมหรืออะไรครับ
โอ้ เดี๋ยวจะกลับมาเปลี่ยนยาง8 เส้นอยู่นะครับ
เอาจะกลับมาทำไมครับ ไปแล้วก็ไปเลยดีครับ
เอาขึ้นวันที่7ลงวันที่9นะผมก็จะไปเอาหินต่ออีกนะครับผม
กลับมาทำไม ลงวันที่ 9 โอ้โห
เอาหินก่อนนะครับวันนี้
เอาจะไปใส่แป้งแล้วจะไปไหนครับต่อครับหรือยังไงครับ
โอ้ไปลงลาดกระบังครับ
ลงลาดกระบังโอ้
โอ้รถโม่ไปแล้วครับ
โอ้รถโม่ครับเนี่ย
ลาดกระบัง
ลาดกระบังเลยใช่ไหมครับ ไปใส่
ใช่ครับ
ไปเอาคิวคืนนี้
ใช่ครับไปเอาคิวคืนนี้ครับ
เอาคิวคืนนี้แล้วก็ได้ใส่พรุ่งนี้
ครับได้ใส่พรุ่งนี้ครับ
ก็ไป ส่งลาดกระบังนะครับ
ใช่ครับลงลาดกระบังครับ โอ้ไฟอย่างเท่นะครับไฟอะไรเนี่ย สองลงพื้นโคตรเท่นะครับผม
นี่ดูไฟครับ ไฟราวข้างใช่ไหมเขาเรียกเนี่ย
ไฟเราข้างครับไฟเราข้าง
ไฟราวข้างแบบใหม่ครับ
อย่างเด็ดนะครับอย่าง
โอ้เช็ครถก่อนไปครับเนี่ย
เด็ด
อันนี้ไอ
วิบวับวิบวับเหรอ
LED ใช่ไหมครับ
แมนครับใช่ครับผม
โอ้วัยรุ่นวุ่นวายก็มีนะครับนี่
ใหม่
โอ้ ไฟเยอะครับไฟเยอะ
ผมก็ว่าจะจอดเข้าหัวมันสุกห่มก่อนนะครับ
ครับ
ผมจะเอาหัวมันสุกห่มก่อนนะครับ เวลานั้นเวลาฝนตกเราจะได้เข้ารถง่ายๆนะครับ
อ๋อ อันนี้ใส่ได้กี่ตันครับนี่น้ำหนัก
น่าจะได้33 ตันอยู่นะครับ
33 ตันนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
โอ้ใส่ได้เยอะนะครับนี่
เยอะนะครับถ้าเป็นพื้นหางยาว
ยาวๆครับ
ถ้าเป็นหางสั้นนี่ได้แค่29 ตันนะครับ
อ๋อ
จะแพ้พวก รถ12 ล้อนะครับ รถ12 ล้อนี่จะใส่ได้เยอะกว่า รถ12 ล้อจะใส่ได้เยอะกว่านะครับถ้าเป็นหางเซมิดำด้วยกันครับ
บอไม่ใช่หางเปลือยครับหางเปลือย
ถ้าหางเฟือยนี่รถ
10 ล้อได้เยอะกว่าครับ
10 ล้อจะใส่ได้เยอะนะหัว10 ล้อ
ถ้า26ยิ่งได้เยอะกว่านะครับ
ได้เยอะนะครับแต่ว่ามันเหนื่อยครับ
เพราะมันเบาใช่ไหมครับมันเบา
ใช่ครับแต่ว่ามัน
มันเบามันเบาครับ
ครับมันเบาครับเบาเบาครับเบา
โอ้ อันนี้ไฟอะไรครับ
ไปญี่ปุ่นแท้ๆนะครับอิคิกุอโนนินะครับ
ญี่ปุ่นแท้แต่ซื้ออยู่เมืองไทยนี่ครับ
ใช่ครับสั่ง
ครับซื้อเมืองไทยแต่มัน
ครับสั่งเอาครับ
เป็นไออะไรเป็น สูตรของญี่ปุ่นบ่
ครับชิคุอโนนิครับอิกึนะครับโนนิ
อ๋อ คือผม
โอ้
อันว่ามันเครื่องไม้มากกว่าหน่อยกว่าปะ
แม่นเนาะ
ไฟไหม
นี่
โอ้บางส่วน โอ้ไฟแบบไปกันนะ
โอ้ เด็ด
โอ้ โอ้ระวังของสายไฟอย่าขวางได้หรอ
ของ
เอาอาเทียน อัน เพอแบบว่าอันนี้ก็เคเบิลท้ายมันหลุดมันยังนี่ดิความหมาย
นี่ของ ของจะโดนแบบนี้
เอาก็ยังว่าเพื่อไว้เผลอบ่ได้ว่ามันสิของมือนี้
ครับครับครับโอเคครับ นี
อันไหนมัน่ก็ต้องมีอายุการใช้งานเนาะมันก็บ่ทนตลอดดอกว่าถึงกัน
ครับผม
ต้องระวังด้วยนะครับ
เอา ดูไฟหมากไหมครับดูไฟหมากไหมครับ
ดูจัดให้จัดให้ท่านผู้ชมแน่
ดูไฟหมาก
โอ
หมาก้ที่
ไฟหมาก
วิบวับวิบวับครับ
โอ้สลับกันมาเถอะ
สลับกันนะครับ นี่ นี่นะ
เบิ่งรถถัดใหญ่ขึ้นกันเด้รถถัดใหญ่กับเป็นดีเด้
ฮะ
รถถัดใหญ่กับเป็นดีก็เลยเช่าตัวแบบนี้แหละ โอ้คักครับวะ
ผมขอตัวก่อนนะครับได้เวลาหรือยังครับเนี่ย
เอาจะไปไหนครับ
ผมก็จะเข้าบ้านนะครับอาบน้ำนะครับ
ไปอาบน้ำนะครับ อันนี้หัวสปริงไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
หัวตรงๆครับ
อ๋อถูกเอา ไอ้สปริงก็มีไม่ใช่ป่ะ
เหมือนคือ
โอ้บางคน นี่คือวันนี้พามาดูเสี่ยนุนะครับเช็ครถครับ ก่อนออกเดินทางไป ใส่แป้งนะครับ ที่โรงแป้งมันกาฬสินธุ์นะครับ
จวดนะครับจวดจวดเลยนะ
ไป ส่งลาดกระบัง
เอาลูกก่อนครับ
นะครับ hino victor ครับ314แรงม้านะครับเนี่ย
จอดก่อนนะ
จอดก่อนครับจอดก่อนครับ เปิดประตูขี่ก็ได้ครับ เท่ร้ายโก้ร้ายผลเพิ่นจะไปลอง ยิ้มปุยปุยนอนกับบ่หลับได้มาแรงกันได้ไปลอง นอนกับบ่หลับครับนี่คันได้ไปลองนี่เชียร์นูเนี่ยเอาละเอาละประตูแดงผมมา เอาละเอาละประตูแดงครับ นะครับพิกัด33ตัน34ตันนะครับเนี่ย
โอ้ผมฝากในร่มนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นมันจะขึ้นง่ายครับ
เขาห่มปะนะ
เวลามันมามันจะมาง่ายนะครับ
มอไซค์จอดได้ปะ
มอเตอร์ไซค์จอดนี่
โอ้นี่บอกโอ้ สิไปเอาหยังกับผมบัดนี้
กับผมจะไปส่งเสียเกิดครับ
คักแต่ว่า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเป็นไงครับ
คลิปหน้าก็จวดเหมือนเดิมครับเด็ดแบบเด็ดเด็ด
เด็ดไหมครับเด็ดไหมครับ เด็ดเด็ดห้ามพลาดใช่ไหมครับห้ามพลาดครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดเหมือนเดิมครับ
คลิปหน้าห้ามพลาดครับ
โอเคครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
จวด